สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกม Minecraft อยู่กับผมครับ Mc-Mix Server Game Server Minecraft 1.7.10 Server Mod นะครับสำหรับใครที่ติดตั้งตัวเกมแล้วอะไรแล้วก็ที่จะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ส่วนคลิปวิธีติดตั้งตัวเกมนั้นผมก็ได้ทำสอนไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ทีนี้มาเป็นคลิป วิธีเล่นกันดีกว่า ติดตั้งเกมเสร็จมีอะไรเสร็จขึ้นมา ก็เข้าไปที่ตัวเกมหน้าไอคอนเกมจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็กด start ไปเลยครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งทำอะไรมันนะครับ จนกว่ามันจะขึ้นมาแบบนี้ อันนี้สำหรับคนที่เคยเล่นอยู่แล้วสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นก็มันจะมีตรงนี้บอกว่าให้ใส่ชื่อตัวละครของท่านนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวจะมาบอกวิธีเข้าเล่นกันนะครับเอาตัวละครใหม่ไปเลยดีกว่า ตัวละครชื่อ MC_mix อันนี้เป็นตัวละครใหม่นะครับ คงจะไม่มีใครที่ใช้งานหรอกมั้งสมมุติได้ตัวละครแล้วนะครับ ก็กด play ไปเลยครับ แล้วก็รอมันแป๊บหนึ่งครับพอมันขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็กดไปที่เล่นคนไม่ใช่เล่นคนเดียวสิ เล่นหลายคนครับเล่นหลายคน แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับครับผม แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง พอมาแบบนี้ก็ มันจะทำอะไรไม่ได้ครับ มันจะให้เรา register ครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ register ก็ใครจะพิมพ์คำว่า register ก็ได้ หรือใครจะพิมพ์คำว่าไอตัวย่อก็ได้ครับทับ reg ข้อวรรคตามด้วยรหัสผ่าน 1 2 3 4 5 6 อันนี้คือรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านก็ 1 2 3 4 5 6แบบนี้นะครับ แล้วก็กด enter เข้าไปปุ๊บ มันก็จะเดินได้แล้วนะครับ มันก็สามารถทำอะไรได้แล้ว ส่วนรอบหน้าถ้าใครจะเข้ามาอีก ไม่ต้อง register แล้วครับ ให้ login นะฮะ เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ แล้วทีนี้ก็เข้าไปกดไปที่เล่นหลายคนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เซิร์ฟเหมือนเดิม เมื่อกี้เรา register ไปแล้วใช่ไหมครับ รอบนี้ไม่ต้อง register ครับ รอบนี้ก็พิมพ์คำว่า ทับ ถ้าใครไป register มันก็จะบอกว่าชื่อนี้ได้ลงทะเบียนแล้ว เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันครับ R E G 1 2 3 4 5 6 ข้อวรรค1 2 3 4 5 6 enter มันก็บอกว่าชื่อผู้เล่นนี้ได้ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ เราไม่ต้อง ไป register แล้วครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นให้เราพิมพ์คำว่า login แล้วก็ password login password ก็ทับ login ข้อวรรคตามด้วยรหัสผ่านที่เราเคยสมัครไปนะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ แล้วก็ enter ครับ ทีนี้มันก็ล็อกอินเข้าเซิร์ฟได้สำเร็จแล้วครับ ทีนี้ก็อันนี้ก็จะไป Mc-Rayum ส่วนอันนี้ก็จะไป Mc-Mix แต่วันนี้เราไป Mc-Mix กันดีกว่า แล้วก็เข้าวาร์ปไปเลยนะครับ พอเข้าวาร์ปไปเสร็จผู้เล่นใหม่ก็ จะได้ อะไรมาครับ 1 อันฮะ iPhone ครับ iPad 1 อันนะครับ แล้วก็ของเล็กๆน้อยๆตามนี้นะครับ คือ NPC มันจะให้ ส่วน ของ ร้านขายปืนก็มีตามนี้ครับ ร้านขายปืนนะครับ นี่คือร้านขายปืน ส่วนอันนี้คือ warp อันนี้ก็เอาไว้ไป Nether นะครับ อันนี้เราไม่ไป ถ้า warp ไป Nether เราก็ กด Nether แล้วก็ warp ไปเลย ถ้าเราจะกลับ spawn ก็ใช้ iPad ไปก็ได้ครับ iPad อย่างเงี้ยทับ spawn ไปเลยก็ได้ครับอย่างเงี้ย หรือถ้าใครอยู่ตรงนู้นอีกทีเดี๋ยวกลับไปอีกที มาตรงนี้ใช่ไหมครับ หรือ กดที่ NPC ก็ได้ครับ NPC ก็ โลกทั่วไป มันก็กลับมาแล้วนะครับ ก็พอกลับมาเสร็จ มาอธิบายในเรื่องของ map นี้ก่อนนะครับสำหรับ map นี้มันจะเป็น map หาของอย่างเดียวนะครับ คือไม่แนะนำให้สร้างบ้านนะครับ หรือว่าเก็บของมีค่าใดๆทั้งนั้นนะครับ เพราะว่า map นี้เราจะรีตามใจเรา เราจะไม่ได้รักษาว่าของใครอยู่ที่ไหน ส่วน map สร้างบ้านอยู่ที่ไหนก็ไปที่ กดที่ เมนูเซิร์ฟเวอร์ครับ หรือ iPad นี่แหละครับ ก็ไปที่ Mc-Mix 2 นะครับ มันก็ warp มาที่ Mc-Mix 2 ก็ ในตรงณที่นี้ก็ หาดูได้เลยครับว่าเราจะสร้างที่ไหน แต่ map นี้ต้องมีโพลก่อนนะครับ ถึงจะสร้างบ้านได้ ไม่งั้นคุณจะทุบไม่ได้เลย เห็นไหมฮะ map นี้ต้องมีโพลก่อนนะครับ ถึงจะสร้างบ้านได้ อย่างเงี้ยครับ คือจะไม่อะไรได้เลย อันนี้มันก็อยู่เขต spawn ด้วยแหละ มันต้องออกไปไกลๆก่อนประมาณสัก200คูณ200บล็อกอะครับ ใช้เมนูเซิร์ฟเวอร์เราจะไปไหน MC ระยำมันก็สามารถ warp ข้ามไปได้นะครับ MC ระยำนี่ก็ระวังนะครับ ตายของตกครับ ส่วน MC ระยำก็ ไม่มีวิธีกลับก็ต้องเดินกลับ safe zone เอานะครับเอามีกล่องอยู่อันนี้อันนึง ส่วนวิธีหาของใน MC ระยำก็เดินเปิดกล่องเอาครับ นี่ ส่วนมากเขาจะมาหาของแล้วก็เปิดกล่องแบบเนี้ย อันนี้มันเป็นหีบหลอกนะครับ ก็เดินกลับ safe zone safe zone อยู่ตรงไหน อันนั้นก็มันจะมีแสงบอถุย มันจะมีแสงเบคอนอยู่นะครับ แต่อันนี้ข้ามไปเลยดีกว่า เอาใหม่เอาใหม่ แล้วก็ เข้าออกใหม่อย่างนี้ก็ทับ login พอวรรค1 2 3 4 5 6 นะครับ password แล้วก็เดินเข้า warp ไป พอเดินเข้า warp ไปเสร็จก็มาอยู่ที่เดิมครับ Mc-Mix อันนี้เอาไป map หาของ ส่วนจะไปที่ไหนที่ใดก็ตามนี้ Protect หรืออะไรก็ Protect ก็อยู่อันแรกนะครับ Protect นะครับ อันนี้ร้าน Protect อันนี้ก็เข้ามาดูเอาเองแล้วกัน ส่วนตรงนี้คือเอา point มาแลกเป็น money คือเงินในเกมอะครับ เงินในเกมก็ทับ money นะครับ ทับ money หรือ จะกดที่ตรงนี้ก็ได้ครับ ดู ก็เป็น0เข้าไปในนี้ แล้วมากดตรงนี้ ปุ๊บ มันก็จะบอกว่าคุณมี0 point ก็คือเงินเติมนะครับ คุณมี0 point นี่คือ point นี่เป็นเงินเติมนะครับ ส่วน อันนี้คืออะไร อันนี้ก็เป็น ระบบ register ระบบเติมเงินนะครับ กดแค่ครั้งเดียวพอครับ มันก็สามารถเข้าไป login หน้าเว็บระบบเติมเงินได้อะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็น shop ทั่วไปนะครับ ทำฟาร์มหาของมาซื้อเอากันเองแล้วกันนะครับ ส่วนอันนี้เป็นร้านขายแร่นะฮะ มาอธิบายตรงนี้ดีกว่าอันนั้นคงจะเข้าใจกันอยู่ก็อ่านๆเอาครับ เขียนเป็นภาษาไทยให้อยู่แล้ว ส่วนร้านขายปืนเงินพวกนี้หาได้มาจากไหนก็ หาได้มา ก็คือเราไปตี monster มาใช่ไหมครับ แล้วเอาขยะมาขายอะ อย่างจะไปตีอะไรอะตีซอมบี้ก็เอาเนื้อเน่าของซอมบี้อะมาขาย ก็เดินเดินเดินไปเผื่อเจออะไรก็ มาขายแต่อันนี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเพราะคลิปยาวมันจะอัพโหลดนานแล้วทำอะไรยาก ก็ ทีนี้ สมมุติว่ามีเงินแล้วใช่ไหมมีเงินอยากได้ปืนคุณก็ไปที่ แบงก์อย่างเงี้ย แล้วก็กดตรงนี้คือถอนนะครับ นี่คือกดออกมาเลยครับ ว่าเราไปดูของก่อนว่าของเราจะซื้ออันไหนสมมุติ ไอจะซื้อไอ้เจ้า Barrett อย่างเงี้ย Barrett มันก็เท่าไหร่อ่ะ 25,000แบงค์พัน25ใบคุณก็ไปกดมาครับ อย่างเงี้ย เข้าไปที่เมนูแบงค์แล้วก็กดถอนอย่างเงี้ย กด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 มาเลยครับ25ใบ ส่วนเวลาไปซื้อของหรือว่า เรา กดเงินเกินอย่างเงี้ย คุณก็มากด ตัวแบงค์เนี้ย ว่าเนี่ยตามที่ว่าคุณมีแบงค์บาท แบงค์5บาท แบงค์10บาท แบงค์20แบงค์50แบงค์100แบงค์500แบงค์พันเนี้ยเราก็กด กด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 ไปเดี๋ยวมันก็เก็บให้เหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นการฝากเป็นการถอนหรือเรียกง่ายๆเป็นระบบธนาคารนั่นเองนะครับ ส่วน Mc-Mix 2 ก็ไม่มีอะไรก็นอกจากเป็น map สร้างบ้าน วิธี หาของอะไรยังไงก็เหมือน Minecraft ทั่วไปเป็น Survivor ครับ เนี่ยไอ ยิง เมื่อกี้นี้ผมมีตังค์เท่าไหร่นะ ตังค์0บาทใช่ไหม ก็ยิงซอมบี้อย่างเงี้ยครับ ยิงไป เนี่ยได้เนื้อซอมบี้มา ดูตังค์ทีนี้ก็เอามาขายใช่ไหมครับ พอมีเยอะๆแล้วก็เอามาขาย ก็แล้วแต่ใครจะขายเลยก็ได้ ก็ดูตังค์นะครับ ตังค์0นะครับ มี0บาท ผมก็กดเข้าไป ไปที่ ฟาร์มรูปข้าวนะครับ แล้วก็กดขาย ตามแมงมุมมีกี่อัน มี1อัน เฮ้ย มันก็ขยันมาจริงเว้ยเฮ้ย เอา แล้วทีนี้ก็ดูมันนี่ใหม่ ผมมีแล้ว6บาท 6บาท ซื้อปืนอะไรได้ซื้อไม่ได้ก็ นี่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 กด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 นะ ได้แล้ว6บาท ได้มา6ใบ เอาขายคืน เรียบร้อยครับ แล้วก็มาดูตังค์เหมือนเดิม นี่ครับ 6 บาทเหมือนเดิม เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง ซื้อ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  หมด มีอยู่ 6 อัน ไปใหม่ เหลือ 0 บาท เอาไปเก็บ ฝากไว้ก่อน เดี๋ยววันหน้าค่อยมาเอา ปุ๊บ โชะ มี 6 บาท เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว ก็ ของฟรี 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 นี่ครับ ของฟรี นี่หยิบเอาเลยนะครับ ส่วนอันนี้ถังขยะ ก็อย่างเงี้ยครับ เก็บ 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 อย่างเงี้ย นี่ ของในตัวไม่มี ส่วนของฟรีระหว่าง MC Mix 1 กับ MC Mix 2 ไม่เหมือนกันนะ ส่วน MC Mix 2 จะเป็นแบบนี้ของฟรีนะครับ ก็มีของสร้างบ้านให้อะไรให้ก็ตามสบายครับ ตามสะดวกเลยนะครับ ก็กลับไป MC Mix 1 ก็ใครอยากได้ปืนแบบไหนอะไรก็ตามนั้นเลยนะครับ ส่วนของอื่นๆหรือเป็นพวกชุดอย่างเงี้ย อันนี้เป็นของแฟชั่น อันเนี้ยโคตรถึกอ่ะ อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ปืน ก็เข้ามาดูเองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมก็อธิบายแค่วิธีเข้าเกมก็เข้ามาได้นะครับ อย่าลืมครับต้องโหลดตัวเกมของเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ ไม่งั้นคุณจะเข้าไม่ได้ถ้าคุณไม่โหลดนะครับ โหลดตัวเกมของเซิร์ฟเวอร์มาติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอจบคลิปและสวัสดีกันเท่านี้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ